วันนี้เราให้บุญไปที่ ชาวคณะโรงเรียนโคสิตวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญที่ข้าเคยสร้างเคยทำให้ถึงแก่ชาวคณะโรงเรียนโคสิตวิทยาเด้อ แล้ว ทั้งเทพทั้งมนุษย์ก็ให้ใช้บุญบ่อยๆ ไม่งั้น เราจะแย่ เราอย่าดีใจว่าเราอยู่ที่ประเทศนี้โลกนี้ ความเป็นอยู่จะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอก ความเป็นอยู่ในสวรรค์ดีกว่านี้มาก แค่อุตรกุรุทวีปก็ดีกว่านี้มาก อานุภาพในจาตูมดีกว่าอุตรกุรุทวีปมาก ในดาวดึงส์ดีกว่าจาตูมมาก ในยามาดีกว่าดาวดึงส์มาก ในดุสิตดีกว่ายามามาก ในนิมมารตีดีกว่าดุสิตมาก ในปรนิมมิตวสวัตตีดีกว่านิมมานรตีมากๆฉะนั้นประเทศไทยเราอยู่อย่างนี้จะเข้าใจว่าเราอยู่ดีกินดีแล้ว มันก็ ต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าเรามีศีลมีธรรมพอที่จะปลอดภัยไหม เรามีความเป็นอยู่และที่จะเป็นไปปลอดภัยไหม เช็คดูให้ดี ศีลจะเป็นเครื่องส่งผลนำทางให้เราไปสู่แดนที่ปลอดภัย หากไม่รักษาตัวเองให้ถูกต้องเราจะได้เกิดในแดนที่ลำบาก ประเทศไทยนี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นแดนที่สุขาวตี ประเทศไทยแม้จะมีอยู่มีกินก็เต็มไปด้วยพิษภัย อาหารก็มีพิษเยอะ ลมก็มีพิษเยอะ ไฟก็มีพิษเยอะ ทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลมทั้งอันที่บริโภคเข้าภายใน ทั้งอันที่นุ่งห่มทั้งอันที่เราเข้าอยู่อาศัย ในเคหสถานบ้านเรือน มันเต็มไปด้วยพิษภัย ทั้งทางลม ทางน้ำ ทางดิน ทางไฟ ไฟก็ไหม้เอาซะ ละเนระนาดและก็เป็นไข่ไฟเหมือนกับพุทธตรัสไว้ก็มี คือลูกระเบิด ลูกระเบิดเพลิงลูกระเบิดสะเก็ด ลูกระเบิดแรงกระแทก มีทุกๆอย่าง ที่เตรียมไว้ประหัตประหารกัน ฉะนั้นโลก ไม่น่าอยู่จากนี้ไปข้างหน้า เพียงแค่ว่าใครมีภาระแบบไหนก็ทำภาระแบบนั้นให้ดี เราผู้เป็นโพธิสัตว์ก็มีภาระทำหน้าที่บอกสัตว์ให้รู้ ว่ามันอันตรายหรือมันดีในยุคนี้หรือยุคต่อๆไป ฉะนั้นยุคนี้เราขอเตือน โลภเกินสมควร กำหนัดยินดีไม่เป็นธรรมโลภเกินสมควรประกอบตนไปในทางมิจฉาธรรม จะประสบแต่ความวิบัติอันตรายเป็นส่วนมาก หลีกได้บ้างหลีกไม่ได้บ้างแล้วแต่บาปบุญและความแรงของบาป และความแรงของบุญที่จะพาเราหลีกได้ ฉะนั้นทุกคนอย่าได้คิดว่าโลกก้อนนี้ปลอดภัยไปข้างหน้าในยุคนี้ อีกเป็นหมื่นปียังไม่ปลอดภัย เป็นอันตรายหนักไปจนถึงสัตถันตรกัปข้างหน้า จนกว่าเปลี่ยนสภาวะกลับคืนสู่ความเป็นปกติ และเป็นโลกขาเจริญ ให้เรา ตั้งใจเพื่อไปเกิดในยุคนั้นได้ เอาไงจะเอายังไง จะร้องอีกไหม อ้าวมันเกินไปนั่งลงนิ่งๆนิ่งเดี๋ยวนี้ เยี่ยว ดุพระโพธิสัตว์บ้างพระโพธิสัตว์ อยากจะอยู่แต่กับเมียเกินไป <laughs> ลากคอมาล่ามไว้ที่นี่ เอา หวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่า มันอันตรายมันไม่น่าอยู่มันเต็มไปด้วยพิษทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลม อาหารการกินเต็มไปด้วยพิษภัยทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็ได้พิษเข้าไป ฉะนั้นเราต้องใช้บุญใช้พลังขับดันโรคภัยไข้เจ็บออกจากเรา แต่ละคนให้ทำ และจ้างเทพจ้างภูมิทั้งหลาย ที่เขา ล่อนเร่พเนจรรับจ้าง มีอยู่เยอะมาก เล่ ร่อนจากหลายประเทศแม้แต่จากสวรรค์จากจักรวาลอื่นก็มีที่มารับจ้างในดินแดนนี้ ฉะนั้นพวกเราผู้เป็นคนที่อยู่ในดินแดนที่รู้จักการบุญการกุศล ให้จ้างเขา ให้ทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีมีอยู่มีกินเขาจะทำงานได้อย่างเต็มกำลัง เอา เราให้บุญไปถึงชาวคณะโรงเรียนโคสิตวิทยา ให้คิดใช้บุญให้เป็นเด้อ แล้วพอ